พบกับผม PJAMESCH Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเกมแฮกครับ เป็นเกมแข่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ฮะโหลดมาก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกลิงก์หนึ่งครับ เป็นลิงก์ Data นะครับ อ่า คุณก็กดเพิ่มเติมแล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่นะครับ แล้วแต่คุณจะเลือกแตกไฟล์ไปที่ไหนนะครับ แล้วกดเลือกเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ Data ให้นะครับ ถ้าเอา Data เหมือนผมนี่จะได้ อ่า ผมจะรถจะเปิด สามสี่ คันนี้นะครับ เป็นด่านให้นะครับ ดีกว่าไปเริ่มเล่นนะครับ ก็จะเปิดให้ให้เล่นรถคันที่สองก็ประมาณ หกเจ็ด ด่านนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ อ่า แป๊บนะครับ อ่า ก็จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับ ก็กดค้างไว้นะครับ แล้วกดเพิ่มเติม แล้วก็ย้ายไปที่ Android โอ เอ็ม บี แล้วกดตกลงนะครับ ตัวเกมก็ติดตั้งไปตามปกตินะครับ Data ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ผมจะเขียนว่า Data นะครับ Data Data นะครับ Data เสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบนี้นะครับ จะมีแค่อันเดียวนะครับ จะมีแค่ จะมีแค่นี้นะครับ Data เดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่อีกลิงก์หนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แตกไฟล์เสร็จแล้ว อ่า ก็เข้าเล่นเกมเลยนะครับ เข้ามาตอนแรก เงินจะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ อ่ารอแป๊บนะครับ อืม น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ อืม มันจะให้เชื่อมต่อกับ Google Play นะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมต่อนะครับ นี่นะครับ เวอร์ชันมันก็จะบอกนะฮะ น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดมั้งนะครับ รอแป๊บนะครับ ให้กดออกเลยนะครับ มันจะขึ้นถามมาว่า ให้เชื่อมต่อไหม ถ้าจะเชื่อม ถ้าจะเชื่อมต่อกับ Google Play กดไม่นะครับ ถ้าจะไม่เชื่อมต่อให้กดใช่นะครับ นี่นะครับ กดใช่นะครับ มันก็จะเข้าที่เกมเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถซื้อได้นะครับ นี่ครับ เพชรก็จะไม่ลดนะครับ ใช่เปล่า เอา อืม รอแป๊บนะครับ <laughs> ลืมครับ อ่า คุณ อัพโหลดไปเรื่อยๆนะครับ เงินก็จะเพิ่มขึ้นเองนะครับ อันนี้ก็ หาตามซื้อรถนะครับ ให้ให้ซื้อคันที่ถูกๆก่อนครับ มันอันที่เป็นหยดน้ำนะครับ สองร้อยสามร้อยนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกจะเป็นศูนย์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ อ่า อ่า ก็มันเริ่มเล่นเองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Data ไว้ให้นะครับ จะได้เหมือนผมเป๊ะเลยนะครับ อ่า ก็มาลองเล่นเลยนะครับ สามารถปรับได้นะครับ การบังคับนะครับ อ่า ก็เป็นอย่างนี้ครับการเล่น นี่นะครับ อ่า ก็คล้ายๆบังคับรถในสนามจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ อันนี้ก็ ลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ